เฮียนัทป่ะ
ที่ห้องอ่ะนะ
คิดถึงเฮียนัทไหม
คิดถึงแล้วแล้ว
ทำไมถึงคิดถึงเฮียนัทอ่ะ
ไม่รู้จักเลย เขาจะมาได้ไง
ถามว่าคิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ถามว่าแกคิดถึงเขาหรือ
ไม่ไม่ไม่คิดถึง
เอาเมื่อกี้บอกคิดถึงทีนี้ไม่คิดถึงสรุปคือคิดถึงหรือไม่คิดถึง
ไม่เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นบ้าแล้ว
เอา
ถึงอยู่แต่ ไม่คิดถึงทำไมอ่ะคิดถึงเราไม่ได้
คิดถึงหรือไม่คิดถึง
ไม่คิดถึง
ทำไมถึงไม่คิดถึงเขา
ไม่รู้มันก็ต้องมาตามพูดเลยเนาะพี่แบมอันนี้มารอ มึงไม่ได้แต่ว่า ถ้าถือว่า มามันปุ๊บมันก็ต้องมา
ไป กูรู้ว่ามึงคิดถึงเฮียนัทมึงร้องไห้มึงอ้อนวอนให้เขามาหามึงเลย
ค่อยนะ
เออ
ว้ายบ้าแล้ว
บ้าทำไมมึงก็บ้าอยู่แล้วเผื่อมันจะหาย
เจ้าว่าเมียเจ้าอะ
อ้าวไม่เกี่ยวอะไรกับเฮีย
เจ้าก็ต้องนอน
เกี่ยวเลย
นัทวะ
เอออ่ะ
พี่ฮะแบม เวลามานี่มันชอบเฮียนัทหรือเปล่า
อ้าว
ใครอ่ะ
พี่แบมอ่ะ
พี่แบม
มาเองร้องไห้บอกเฮียนัทจ๋ามาหาเมียหน่อยจ้าร้องอ้อนวอนเลย
อืม
อ้อนวอนอ้อนวอน
เร็ว
ร้องอ้อนวอน
อะไรนะเฮียเล่นพี่
ร้องอ้อนวอน
เออเอออ้อนมา
พี่นัทจ๋ามาหาเมียหน่อยจ้ามันไม่มาหรอกมันเป็น
เฮีย มาเองร้องไห้เองร้องไห้เองร้องไห้เลย
ไหนอะเบอร์โทรจะโทรหาลองบ้านหรือเปล่าลูกก็เลยเห็น
มึงร้องไห้เลยเดี๋ยวให้คุย
คุยกับตัวนี้
อ่ะร้องไห้เลยร้องไห้เลยร้องไห้เลย
เอาให้ก่อนเร็ว
เวลาเวลา
เดี๋ยวกูจะส่งคลิปนี้ให้เฮียนัทดูไง
เคนะ
เออร้องเลย
เออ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 
ร้องไม่ออกอะไร
ก็แกล้งร้องดิตอแหลไปดิ
หยุดไม่ได้จะร้องเลยโอ้ย
ก็มึงตอแหลไง
เอาอย่างนี้ต้องต้องอ้อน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 ขอก่อนนะว่า
อ่ะร้องเลยร้องเลย ร้องเลยร้องเลย
นัท
ร้องร้องไห้เลยแต่อึกดิ
ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม
เฮียจ๋า
เมียจ๋า
เมียไม่เมียคิดถึงไม่ไหวเลยนะ
ถ้าถ้าเมียคิดถึงไม่ไหวแล้วนะ
ร้องไห้สิ
เมียอือคืออะไรอย่าง
มึงร้องไม่สมบทบาทเลยว่า ไอ้ยันนั่นผี นั่นผีเขาคนมึงร้องไห้
ไม่ใช่แต่จะร้องแบบ ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม พี่นัท
เออเออเอออ้อนวอนอ้อนวอน
เมื่อไหร่พี่นัทจะมา
เออเอออ้อนวอน
มีคิดป่ะนัทนัท
ฟัง
นัทจ๊ะ
เออ
ถ้านัทมาวันนี้นะนัทต้องคุยให้รู้แล้วว่าแบม กับใครวะ
อืม
กับ ผมจะนัทนัทจะเลือกใคร
โอ้โห
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้พูด นะคือ นัทจะเลือกใครให้พูดถ้าสมมติว่า นัทไม่ตอบหรือว่าถ้าคุยแบบนี้กูไม่กลัวนะ หมายถึงว่ากูถามอ่ะเออถ้าเกิดมามาอะ สอนไปปุ๊บ ข้างเรียนสวนนี่คือว่าอันเราฟังก่อน
ไม่มึงร้องอ้อนวอนดี
บักนัดมาสิ
มึงร้องอ้อนวอนหัวขานัดขาร้องอ้อนวอนก็ดี ก็มึงไม่อ้อนวอนน่าจะมาได้ไง
เจ้าเบอร์โทรคือเขา นัดเลยนัดขาปัวขา มามาหน่อยนะ
อืม
มาหาหน่อยนะ
มึงอ้อนวอน หัวมึงเลย
ต้องกดโทรศัพท์ด้วยเหรอ
เออ
เออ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 
ได้เลย
ไม่ไม่มึงอ้อนวอนพี่นัทขานี่จะ
อ้อนมาสิ
นัดขา
ส่ง ได้ส่งคลิปนี้ไปให้ผัวมึงดูไง
ก็สวยนะเอาเดี๋ยว
เออเออเออ
นัดขามาหน่อยนะ
เออ
วันนี้เนี่ย
อ้อนวอนเลย
โอ้วันนี้บอกจะเชื่อ ส่วนนัดวันนี้ ไอ้สมจิตคิดถึงนะให้มาหาด้วย เดี๋ยว
รักไหมรักไหม
รักไหมรัก
แค่มากแค่ไหน
รักมากๆเลยอืม
อ๋อ
มีมีมีคนเดียวนะที่ที่ที่ ที่ไม่ถูกอ่ะ
อืม
รักค่ะมา
อ๋อไหนลองไหนลองทำปากดิว่ารักมากแค่ไหน ทำปากทำปากบอกรักหน่อยทำปากว่ารักยังไง
อืม
มึงทำปากดิ
เดี๋ยวต้องทำไงวะสอนดิ
ของมึงทำปากนี่ว่ารักแค่ไหนอ่ะ
แบบแบบแบบ รักมากๆแบบ
อืม
เอางี้ท่านี้ดีกว่า
อ๋อนี่คือคือปากบอกว่ารักแค่นี้เอง
อย่างนี้โอ้
ยายมาหาใหม่เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในเลย
อย่างนี้มันหวานนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนอ้อนอ้อนต่อก่อนอ้อนต่อก่อน
ด้านในเลย
เอาเราทำสูงก่อน
อืมอืม
นัด
เออ
นัดจ๋าอย่างนี้ได้ไหมต้องต้องอย่างนี้แล้วบอกตาว่านัดจ๋าถ้าสมมติว่าโทรไม่มา
อะไรเอ็งพูดให้รู้เรื่องดิ
มันไม่มีคนจะพูดกับใคร
เนี่ยเดี๋ยวกูจะส่งคลิปนี้ไปให้เฮียนัทไง
เดี๋ยวส่งคลิปไปให้ไงเออ
อ๋อ พูดเดิมๆเหมือนนะ
อ่ะก็แล้วแต่เอ็งจะ
เออเออ
นัด
พูดอ่ะ
นัดวันนี้มาหาหน่อยนะคิดถึงมากเลย
เออพูดไปที่กูส่งคลิปมาให้ก่อนดู
อืม
ถ้าไม่มานะวันนี้รู้เรื่อง
เอาอีกมึงขู่เขาอีก
ไม่รู้เรื่อง
เอาก็ต้องขู่ไว้ดิว่าคนรักกันก็ต้องขู่แบบนี้นิสัยแบบนี้
เออเออเออใช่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 
โอ้คนรักกันต้องขู่
เอง
เออ
ด้วย
ใช่ค่อยเป็นนิสัยแบบนี้
เออเออเออ พูดไปพูดไปเรื่อย
ถ้าไม่มานะบอกเลยว่า เจ้ากับค่อยน่ะ ก็ได้กันแน่เพราะมาในคลิปมันสามสี่คนแล้ว
ๆอืม
ถูกไหม ถ้าถ้าถ้าจริงไม่จริงอ่ะ มันพูดแบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่มาวันเนี้ยถ้าถ้าพูดไม่ ไม่ตามความจริงค่อยดูแล้วค่อยเปิดดูแล้วดูในโทรศัพท์นะมามีรูปค่อยอยู่ในนั้น เพราะว่าถ้าเรื่องผัวอะไรนี่ค่อยค่อยบอกว่าถ้าเจ้าประมาณอย่างนี้ต่อไปน่ะ
แล้วเมื่อวานกินยายังกรอกยากินยัง เฮ้ยวันละสองขวด
ค่อยบอกว่าค่อยบ่บ่บ่ได้ยากเลยที่ค่อยมาพูด
เมื่อวาน เมื่อวานมาเย็นมาบ่าย
วันละวันละสองขวดนะ
ว่าคิดถึงมาก
อืมอืมบอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อย
คิดถึงมากค่อยค่อย ไม่ได้เป็นว่านะนี่พูดความจริง
เหรอ
คิดคิดถึงจริงๆใช่คิดถึงถึงว่า
นี่ถึงจริงใช่ไหมอืม แล้ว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 เธอจะโดน
รำคาญไม่ไม่อยากให้คนมาบอกว่าอย่างนี้รำคาญเบื่อ
ไม่ฉันฉันกลัวไงกลัวว่าพี่แบมจะกีดกันเนี่ยเดี๋ยวฉันกลัวตรงนี้แหละสมจิต อ้าวว่าไงอ่ะเอาแล้วพี่แบมว่าถ้าแกไม่อ้อนวอนพี่แบมเขาจะ คุยเองนะเขาจะเขาจะอ้อนแทนแทนเธอเขาจะอ้อนพี่เออเฮียนัทแทนเธอเธอต้องอ้อนก่อน ก่อนที่พี่แบมเขาจะอ้อนไง
เอางี้นัดมึงอย่ามา
เออ เออเอาแล้ว
พี่นัท คิดถึงแล้วก็คิดถึงคิดถึงยายปากูไหม
อืม
วันนี้นัดกี่โมงอะ วันนั้นสิบสองวันนะ
เออ บอกให้มาวันนี้เลยเที่ยงไปกินข้าวด้วยกันบอกไปเลย
วันนั้น เออคือเอาเอง
เออพูดที่เดี๋ยวฉันจะได้ส่งคลิปไปให้เฮียนัทไง ถ้าถ้าแกไม่พูดเดี๋ยวพี่แบมเขาก็ชิงก่อนนะสิ พี่แบมเผลอได้ที่ไหนเล่า พี่แบม
เออไม่เป็นละไม่เป็นแล้วเป็นว่า
พี่แบม แบม น่ะเห็นไหมเห็นไหมดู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 พี่แบมจ้อง
เออ ไม่รู้แล้ว
เออทำไมทางนี้อ่ะ
มันไม่ค่อยปกติแต่มันรู้จักหมด
เนี่ย ดูดูมันหมด เหี่ยห่อใจยังไงไม่รู้พี่แบมดูเลยดูสภาพเหมือนเหมือนคนแบบหมดอะไรจะอยากอ่ะ
แต่ว่า อันนั้นป้า นัด ฟังอ่ะ
เออเอออ่ะพูดเลย
พี่นัด
อืม
พรุ่งนี้น่ะมาหาอะไรวันนี้ไอ้บอกนี้
วันนี้วันนี้วันนี้เอาวันนี้เลยวันนี้มาหาหน่อย
แล้วแล้วไม่โทรล่ะ มาแล้วทำไมอ่ะ ที่จะขอเงินตัวคนบ้านไม่ได้คุยที
บอกอ่ะพูดพูดพูดไปตรงๆเลยว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวตอนเที่ยงกันข้างนอกวันนี้คุยกับเฮียนัทเลยเดี๋ยวฉันส่งคลิปไปให้เฮียนัท
ก็นั่นแหละรอรอมันมาก่อนว่ามันจะไปหรือเปล่ามันจะรับฟังคำพูดหรือเปล่า
เออเออ ฟังที่ก็ฟังเธอก่อนพี่แบมมาหลังเธออีกเธอก่อนพี่แบมอยู่พี่แบมยังไม่แย่งเธอได้ยังไงเล่า
มันไม่รับฟังมัน มันไม่มอง ใช่เหรอ
เออ น่ะเห็นไหมแกต้องคอยอยู่หน้าบ้านนะแกไปไหนไม่ได้นะ
ใครดีก็ได้นี่
พอเฮียนัทเข้ามาเขาจอดรถตรงนี้นะ
หมายถึงว่าช่วงช่วงนั้นน่ะมันไปได้ไหม
เออ เพราะเนี่ย
กูถามเขาว่าเรื่องปกติมันได้ได้เยอะไหม
คุย เออ
แล้วเราอยากรู้ว่าวันนั้นที่ไปเอาเรื่องกันทำไมมึงมึงไม่ ไม่มึงไม่พวกกูคุยกันบ้างอ่ะน้อย
เออเนี่ยมามันให้เขาคุยกันนะพี่แบมทำไมทำอย่างเงี้ย
นะพี่นะนะไอ้อืมเนี่ย
เออ
อ่ะ ไม่ก่อนที่กูจะได้มึงก็ต้องเคลียร์ก่อนดิ
เออเคลียร์ก่อนพี่แบมเคลียร์กับมันก่อนเลย
ไปคนละเรื่องเลยอีนี่บ้าหรือเปล่า
เออคุยกับคนละเรื่องเลยพี่แบมเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ต้องไปผสมมึง
เออพี่แบมเคลียร์กับมันดิพี่แบมทำอย่างนี้ไม่ถูก
หมายถึงว่าเวลาคุยกันเนี่ยมึงอย่าสวนขึ้นมาดิมึงก็อยู่กับเตียงกับอ่ะ
เออเออ เถียงเถียงกับพี่แบมเอาเอา
มันทำอย่างนี้ป้า
เอาเออมันทำอย่างนี้ไม่ถูกอะฉัน ไม่พอใจว่ะ
มึงทำไมเป็นคนอย่างนี้กูไม่อยากมามาคุยกับมึงหรอก
เออเป็นไง
เออ
<laughs> เป็นไง
มึงสวนทุกเรื่องอีห่า
เออเออเออเป็นไงพี่แบมเป็นไง
มันเป็นไปอ่ะ
เออ
โอ
พี่แบมแบม
้มึงโดนก่อนกูไหม
แบม อืม
ไม่ใช่แบมเวลานี่คุยคุยว่าแล้วแล้วแล้วมันทำมา
ลุงทำไมไม่เข้าหาหมออ่ะ
จะไปมันเป็นบ้าไม่ใช่
สิ